รายนะทุกคนนะ เพราะว่าอยู่ตรงนี้มันก็จะมี อ๋อ ไม่ใช่ทุกคนนะ มันเป็นเขาเขียนบอกเอ็กซ์เพรสนะ ศูนย์ก็งง ดูทุกคนว่ามันจะแซงรถแท็กซี่คันนี้ได้ไหม รถไฟฟ้าความเร็วสูงของประเทศไทยนะครับผม น่าจะลงพื้นดินก่อนนะครับผม ถ้าวิ่งตรงๆ มันก็แซงได้อยู่แล้วทุกคน แบบนี้ เห็นไหม มันก็แซงได้อยู่ดี แซงได้ทุกคันเลย เกือบว่าแบบเกือบแซงได้ทุกคันนะ สบายดี สวัสดีทุกคน สำหรับตอนนี้ศูนย์กะอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ สถานีพญาไทนะทุกคน ເຊິ່ງສຳລັບຄລິບນີ້ສູນຈະພາທຸກຄົນມາເບິ່ງວ່ารถไฟฟ้าเมืองไทยนี่ก็มีรถไฟฟ้าความเร็วสูงเหมือนกันนะพี่น้องนะ ເຊິ່ງ FC หลายๆ ท่านกะสิบอกว่า บ้านบ่าวศูนย์จะแม่นแบบทันสมัย จะแม่นดีนะ มีรถไฟฟ้าความเร็วสูงลาวจีนนะพี่น้องนะ ເຊິ່ງนี่ประเทศไทยก็มีกันพี่น้องนะ ເຊິ່ງมีมานานตั้งแต่ 13-14 ปีนะ มีตั้งแต่ปี 2553 นะ มาถึงปัจจุบันนี้ก็จะประมาณ 14 ปีครับแล้วทุกคนนะ ເຊິ່ງສູນก็เพิ่งจะฮู้คือกันนะ ເຊິ່ງສູນได้ไปหาข้อมูลมาว่ารถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์นี่มันมีมาแต่ตอนไหนนะ ເຊິ່ງວ່າ 14 ปีแล้วพี่น้องนะ กะประเทศไทยก็มีคือกันพี่น้องนะ แต่ว่ารถสายนี้มันจะวิ่งแค่จากในเมืองไปหาชานเมืองนั่นเองนะ เขาจะวิ่งแบบหลักๆ ก็คือจากพญาไทไปยังสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิมาพญาไทนั่นเองนะ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะ เมืองไทยก็มีคือกันพี่น้อง รถไฟฟ้าความเร็วสูง ເຊິ່ງສ່ຳກັນกับความเร็วนะ ถ้าว่าวิ่งสูงสุดนะก็คือ 160 กิโลเมตร ส่ำกันกับรถไฟลาวจีนคือกันพี่น้องนะ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย ตอนนี้ศูนย์ก็อยู่พญาไทนะ จะนั่งไปยังสุวรรณภูมินั่นเอง ทุกคน เดี๋ยวมาซื้อตั๋วกันเลยนะ ศูนย์จะไปสุวรรณภูมินะ ค่าโดยสาร 45 บาทต่อหนึ่งเที่ยวนะทุกคน ราคาก็ไม่แพงนะทุกคนนะ มาไม่ทันรถไปแล้ว <laughs> นี่ทุกคน ตอนนี้ศูนย์อยู่ชานชาลาที่2นะครับผม อยู่สถานีพญาไทโน่นแล้วก็จะไปสถานีสุวรรณภูมินะ จากพญาไทไปสุวรรณภูมิก็จะมีอยู่8สถานีนะครับผม 8สถานีนี้ก็ถ้าเป็นระยะทาง ก็จะประมาณ 28 กิโลเมตรนะครับผมก็ถือว่า ไกลอยู่นะ แต่มีแค่8สถานี เพราะว่าแต่ละสถานีมันก็ ช่วงห่างกันเยอะอยู่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ สร้างมา14 ปีแล้ว นะ เพิ่งดูว่ามันสร้างมานานแล้วนะ รถไฟฟ้าสายแรกของเมืองไทยก็คือ BTS นะ ถ้า BTS ก็จะประมาณ อันนี้ศูนย์ต้องไปหาข้อมูลมาอีกนะ น่าจะ เพิ่มไปอีกหลายปีอยู่นะทุกคนนะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดดูก็อย่าลืม คอมเมนต์บอกศูนย์ด้วยนะครับผมว่ารถไฟฟ้า BTS สายแรกของประเทศไทยนะ มาถึงปี 2567 แล้ว มันกี่ปีแล้วทุกคนนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ทุกคนตอนนี้รถไฟ กำลังจะเข้ามายังชานชาลาสถานี พญาไทนะทุกคนนะ มาแล้ว เดี๋ยวส่วนวันนี้จะพาทุกคน ชมวิวนะทุกคนนะ ของ รถไฟฟ้านะทุกคนนะ นี่มาแล้ว สายนี้เป็นสายสีแดงนะทุกคนนะ สายสีแดงอ่อน น่าจะเป็น City Line นะทุกคนนะ เพราะว่า อยู่ตรงนี้มันก็จะมี อ๋อ ไม่ใช่ทุกคนนะ มันเป็นเขาเขียนบอก Express นะ ซึ่งก็งงเหมือนกันกับสายนี้นะ มันจะมี City Line กับ Express Line ไหมทุกคน ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวไปเข้าตรงนี้ ก็ถือว่าผู้คนมาใช้บริการเยอะอยู่นะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน มีประตูอัตโนมัติด้วยไปเดี๋ยว มาดู ตรงนี้เราต้องกดนะทุกคนมันถึงจะออกนะเราต้องกด ก็โอเค ก็จะประมาณนี้ทุกคนบริเวณด้านในนะ ก็จะมีปุ่มเปิดน่าจะเป็นปุ่มฉุกเฉินไหมถ้าว่าเราเปิดนี่ตอนรถมันวิ่งนี่มันเปิดได้ไหมมันไม่น่าจะเปิดได้ทุกคนนะมันน่าจะเป็นปุ่ม ฉุกเฉินซะมากกว่า ก็จะเป็นประมาณนี้ มีอยู่8สถานีนะครับผม ความเร็วถ้าวิ่งสูงสุดก็จะประมาณ160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมแต่ ถ้าวิ่งปกติก็ประมาณ120 130อะไรประมาณนี้เขาน่าจะวิ่งประมาณนั้นนะ เขาว่าใช้เวลานะจากสถานีพญาไทไปยังสุวรรณภูมิก็จะประมาณอยู่25 นาทีถึงสุวรรณภูมินะครับผม ตอนนี้รถไฟยังไม่ออกนะครับผม เขาน่าจะรอรับผู้โดยสารเพิ่ม อันนี้ มันเป็นกล่องอะไรทุกคนอันนี้ศูนย์ไม่แน่ใจว่าเป็นกล่องอะไรนะถ้าพี่ FC ท่านไหนรู้ก็อย่าลืม คอมเมนต์บอกศูนย์ด้วยนะครับผมแต่ว่าเขาห้ามนั่งนะห้าม วางของไว้ตรงนั้นนะ โอ้ฝั่งนี้ก็จะมีที่วางของด้วยทุกคนนะมี2ชั้น มีชั้นวางของด้วย ทุกคนตอนนี้รถไฟฟ้า Airport Link สาย City Line ก็ออกแล้วนะครับผม เราก็จะมองเห็นตึกอาคารบ้านช่องนะทุกคนแถวนี้นะ แถวนี้ก็จะเป็นแบบย่านที่ มีผู้คนมาอาศัยอยู่หนาแน่นอยู่นะทุกคนมีคอนโดมี
สถานีต่อไป
ศูนย์การค้านะเยอะ
สถานีราชปรารภ ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้
เป็นรถไฟอีก รถไฟประเภทหนึ่งนะที่ มันนิ่มมากทุกคนนะ เวลาเรานั่งนี่มันนิ่มมากเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ด้านใน ถึงสถานี ราชปรารภนะ รถไฟฟ้า Airport Rail Link เนี่ยมันก็จะ เปิด เวลามันปิดประตูเนี่ยมันปิดแรงมากๆทุกคนนะถ้าใครไม่เคยขึ้นนี่ตกใจเลยอะเดี๋ยวคอยดูนะ เขาปิดแบบเหมือนเขาจะอัดอากาศนะทุกคนนะ
ผู้โดยสารโปรดทรา กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนกีดขวาง
ถ้าเอามือไปวางนี่บอกเลยว่า
โปรดใส่หมวกกระเป๋าหรือราวขณะเดินทาง
มือหัก อย่างเดียว
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ก็ถือว่าห้ามมัน
Attention. Please move inside the train away from door areas.
เอามือไปขวางไว้ก็ได้กันทุกคนนะไม่ใช่ดิฟ
Don't stand or hand over while standing.
อย่างนี้นะ
各位乘客请注意，
ก็ถือว่าศูนย์ชอบนะนั่งรถสายนี้มันนิ่มดีแล้วก็มันก็เร็ว
往车厢中间走，
นะ
车厢出入口区域保持距离，
ระยะทาง 28 กิโลเมตรนี่แป๊บเดียว 25 นาทีเอง
请坐稳，身体不要靠在扶手。感谢您的合作。
แล้วมาอยู่ฝั่งนี้ ว้าว สวยไหมทุกคน กรุงเทพมหานคร นี่แหละมันก็จะผ่านย่านเมืองหลวงแบบย่านแบบใหญ่ๆเนี่ยนะ มันก็จะแถวผ่านแถว ย่านพระรามเก้าด้วยแต่ก็เห็นแบบเนี้ย
Train to Suvarnabhumi Airport.
สวยเนาะ
Next station, Makkasan Station. Passengers can connect to SRT Eastern Line and MRT from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
โอ้โห
สถานีต่อไป
อลังการมากทุกคนตรงนี้อลังการมาก
สถานีมักกะสัน ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกและรถไฟฟ้ามหานครได้ที่สถานีนี้
ตรงนั้นก็จะเป็นแถวสีลมนะทุกคนนะแถวสีลม สวยมาก โอ้โห ตรงนี้ทุกคน สุดอลังการ
Next station, Makkasan Station. สถานีต่อไป สถานีมักกะสัน ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้
บ่ฮู้เรื่องเลย ถนนว่างนะเป็นไรวะทำอะไร ไม่ค่อยมีคนเอารถออกมา
ทุกคนข้างล่างเป็นสถานีเพชรบุรีนะครับผมเป็นรถไฟฟ้า MRT รถไฟฟ้าใต้ดิน
Train to Suvarnabhumi Airport. Next station, Ramkhamhaeng Station. Passengers can connect to SRT Eastern Line from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สถานีต่อไป สถานีรามคำแหง ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้
ที่สุด รู้สึกว่ารู้ นะคะที่เห็น
โอ้ ตอนนี้วิ่งเร็วมากเลยทุกคนนะ น่าจะ 100 กว่าแล้วแหละ ถ้าเป็นสถานีไหนที่มันแบบระยะทางห่างกันไกล แบบห่างกันประมาณสัก 2-3 โล หรือว่า 4-5 โลเนี่ย มันจะวิ่งเร็วนะ
Next station, Ramkhamhaeng Station. สถานีต่อไป สถานีรามคำแหง Next station, หัวหมาก Station. สถา
นี่ทุกคน เหมือนมันจะวิ่งเร็วกว่ารถทุกคันอยู่ในบนถนนอีกนะทุกคน ดูนะ มันค่อยๆแซงขึ้นไป ว้าว วิ่งเร็วกว่ารถบนถนนอีกทุกคนนะ ทางที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างล่างนั่นก็จะเป็นถนนกาญจนานะทุกคนนะ กาญจนาภิเษกถนนวงแหวน
Next station บ้านทับช้าง Station. สถานีต่อไป สถานีบ้านทับช้าง Train to Suvarnabhumi Airport. Next station, Suvarnabhumi Station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สถานีต่อไป สถานีสุวรรณภูมิ
ดูทุกคนว่ามันจะแซงรถแท็กซี่คันนี้ได้ไหม รถไฟฟ้าความเร็วสูงของประเทศไทยนะครับผม มันจะแซงได้ไหม <laughs> น่าจะลงพื้นดินก่อนนะครับผม ถ้าวิ่งตรงๆมันก็แซงได้อยู่แล้วทุกคนแบบนี้เห็นไหม มันก็แซงได้อยู่ดี นี่ แซงได้ทุกคันเลยเกือบว่าแบบเกือบแซงได้ทุกคันนะ นี่ตอนนี้รถไฟฟ้าก็กำลัง ลงสู่พื้นดินอยู่นะทุกคนเพื่อที่จะเข้าไปยัง อุโมงค์ ของสถานี สุวรรณภูมินะครับผม
Next station สุวรรณภูมิ Station สถานีต่อไป
ทุกคนตอนนี้ศูนย์ก็มาถึง สุวรรณภูมิแล้วนะครับผม ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวศูนย์จะอัปเดตภาพบรรยากาศ สถานีหรือว่าสนามบินสุวรรณภูมิให้ทุกคนได้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ